มาที่ในที่สุดเราก็ไปเล่นสุ่มกาเขียวมาทุกคน แต่เรายังไม่ได้สุ่มเราจะมาสุ่มพร้อมๆกัน กาเขียว ตัวที่อยากได้เลยคือฮาแลนด์นะ ถ้าได้เราจะเล่นให้ดูเลย รีวิวไปในตัวนะ คือสุดมากร่างเนี่ย ดูเข้าพลังนี่โหใช้ได้ถือว่าไม่แย่นะ เลี้ยงบอลของบอลนี่ดีเลย finishing 89ร่างนี้มันน้อยกว่า แต่ลูกมงเยอะนะร่างเนี่ย speed โอ้โหก็ไม่แตะ90นะ speed ต้นอะ ได้ยิงแรงอยู่นะ ได้ boost ด้วยความแข็งแกร่งก็ได้ แล้วได้เท้าเดียวเหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนแปลง heading long range first time shot อะไรเนี่ย outside curler fighting spirit โอ้ร่างนี้มี outside curler นะถือว่าใช้ได้เลยในครั้งที่ไม่ถนัดอะโอเคคนเอ้ยหรือไม่ก็ได้จอห์นเวสก็ได้นะ เข้าสองตัว มี double touch ด้วยร่างเนี่ย โอเค เข้าแค่สองตัวนี้ ถ้าได้ตัวไหนจะรีวิวตัวนั้นเลยสามไปสามที มาไหมเอ้ยใครเนี่ยสเปนโอ้โหซูเบเมนดี้สัตว์เนี่ยซูเบเมนดี้ว่ะก็ยังดีนะตัวนี้ยังไม่เคยมีเลย เก็บไปก่อนซูเบเมนดี้เนี่ยเรารีวิวตัวนี้แหละจะเสียดายว่าอยากได้หานั้นอยู่ แม่งไม่ออกซูเบเมนดี้ก็ได้นะหาก่อนเมนดี้นี่ว่าสิงอิงอาจจะตันร้อยจริงเลยโอ้กระโชว์ผมเหลือ99ฟอร์มมันไม่เอไงซูเบเมนดี้เฮ้ยสไตล์เลยวะ box to box อะสูง181เรื่องบอลครองบอลถือว่าอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้ กองกลางเล่นได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเยอะแล้วจ่ายบอลดีนะอุ้ยจบคมอยู่ว่ะ79อ่ะ ลูกโค้งก็ถือว่าเยอะนะ เกมรับไม่ได้แย่ speed โอเค80ขึ้น kicking 87เฮ้ยมันดีอยู่นะตัวเนี้ยแต่ skill มันไม่มี double touch นะ เป็นสไตล์จ่ายบอลมากกว่าเนี่ย Through passing making pass outside fighting spirit ก็มีนะมาจัด pass first time shot ด้วย skill ดีๆ ครบเลยตัวเนี้ย เล่นได้ยาวๆบอกเลยโอเคคนเดียวไปทดสอบให้ดูเลยนะ ใช้ทีมนี้นี่แหละ ทีมสายฟรีเฮ้ยต้องตั้ง link up สักตัวไม่งั้นพี่โดเราเล่นไม่ออกเลย link up โอเค มาในระบบนี้นะ ระบบดั้งเดิม ตั้งแต่ภาคเก่าๆอ่ะ ปัจจุบันก็ยังใช้ได้อยู่นะ กับอีกอันหนึ่ง4123อ่ะ อันนั้นก็ดีเหมือนกัน ใช้ได้ยาวๆ โอเคทุกคน มากันในดิวิชั่น3เหมือนเดิม ไม่ขึ้นสักที โอ้โหเชียงแมนยูอะโคตรบ่อย มากูให้มึงเสื้อแดงละ เจอมหาเทพแมนฟอร์ดกูแน่แมนยู เฮ้ยโอ้โหอะไรเนี่ย ทำไมบูกาโยซาก้าเราเหลือ100เดียวอะ ปกติมัน102มันเหรอ อ๋อฟอร์มตก ฟอร์มมันตกนะ ทีมตรงข้ามมาใน ทีมฟรีอีสปอร์ต แบบนี้เราไม่หวั่นนะ ค่อนข้างสู้ง่ายเลยเจอระบบแบบเนี้ย อารันฟอร์ดลงก่อนแล้วกันนะ สกโดเบล มาเอาเบลดีกว่า เพื่อจะได้ลงไปบิดเคอร์เลอร์ได้ เคาน์เตอร์ไว้โดเลย มันวิ่งช้านะ จะได้ไม่ต้องลงมาบ่อย โอเค ถ่าย marking มาสักตัว ถ่ายโอเว่นไว้ แอคเคอริงนี่ซูเบเมนดี้ แอคเคอริงไว้ จะได้ไม่หลุดรั้วมากช้าเถอะวะเฮ้ย โอ้โหรอโคตรนาน ก็จะมา เกือบ5 นาทีอะ ก็จะแต่งตัวเสร็จอีก ไปดิเบล อุ้ยเจ้าใครหลุดนะแรดฟอร์ด โอ้โหแรดฟอร์ด เราจะเอาซูเบเมนดี้ยิงสักลูกนะ ได้ไรก็ซุ่มได้อะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดีนะเบลาโดตั้ง defense ไว้ สวย จิบพาย เก็บบอลไม่อยู่ มีดังแทงไว้ มาที่ซูเบ โอ้โหช้า ช้าจัด แก้ตัวมาที่ซูเบเมนดี้ วันทูกับเป๊ป มาดิ ซูเบ ซูเบหัก ยิงเองแม่งเลย ไม่มันยิงแรงอยู่นะ ขนาดยิงไม่ถนัดเลยเนี่ย ยังแรงขนาดเนี้ย แต่มันเติมค่อนข้างสูงอะ สไตล์ box to box อะ แม่งเติมสูงจัด สวยโอ้โหเกือบหลุด เล่นกับซูเบเมนดี้ โอ้โห เจ้าบอลยาว ไปดิฟอร์ด โอ้โห โดยิงยังสวยอะ สู้สู้ดิ ยิงโคตรสวย
Liso, rápido, ágil, ninguém segura. Um deslize momentâneo explorado sem dó.
Roubar a bola no meio e fazer no contra-ataque não é novidade. E chamou a atenção
เฮ้ยโอ้โห
com a facilidade
ทันเฉย
transição.
ทันเฉยมงไปดิ เอ้ย เชี่ยมงไปเขาเฉย โอ้โห โล่งๆมงไม่เข้า เสียดายจัด ในประตูมาในประตู เกือบไม่ทัน โชว์ไปดิ
De graça para o adversário.
สาดไป
Isolou para o mais longe possível.
สวย
Passou na disparada.
อุ้ยทันด้วย
Passou driblando pela marcação.
มึงโดนกูแน่ลูกเนี้ย นี่ไงไอ้สัตว์
Vai marcar!
2-0ว่ะ ซ่องมันเล็กซ่องมันเล็ก
Com esses são 20 gols marcados com esta camisa. Um gol especial.
สวย
Uma jogada fenomenal.
ซูเบ
Fez tudo sozinho.
เอ้ย มาลาโดน่า
Pensou rápido, driblou rápido e fez um belo gol rápido como um raio.
เก็บไปด
Tem mais é que comemorar por muito tempo agora.
ิ
Porque não é toda hora que o raio cai no mesmo lugar.
แทงไป สัตว์ หาบอลไม่เจออุ้ย
O Liverpool R
โดนแน่
não tirou o pé e chegou a 2-0.
ๆอุ้ยจ่ายให้หมดนี่โอ
Ô, meu caro Milton, você sabe que eu não sou de ficar em cima do muro.
้ ยเคลียร์ก่อน
Eu sou mureteiro mesmo, eu sou muro bet, mas dessa vez eu vou ficar mesmo em cima do muro.
เพื่อความปลอดภัย
E não tenho a menor ideia do que vai acontecer depois do gol.
เข้าดิ เข้าบอลดิ เฮ้ยมึงเปิดอย่างงี้เหรอ
Cruza para o meio.
มันเปิดเลยวะ
Corta o cruzamento. E ele fez mais um desarme.
ทันด้วย ทันด้วย
Ronaldo mostrou vontade de chegar na bola, mas infelizmente não deu para fazer mais nada.
ตัววิ่งช้าจัด ขออีกสักลูกดิ
Ele pediu, a bola veio.
ขออีกสักลูกดิ ไม่ทันวะ
Acabou o primeiro tempo.
ครึ่งหลังวางกันใหม่
Esses primeiros 45 minutos ficaram dentro da sua expectativa ou não?
ให้ โอกาสยิงกูทีเดียวเอง จอก
Nível e dá para resolver.
โอ้โหวันทู
Vitória tranquilíssima no primeiro tempo, 2-0.
สวย
Opa, o segundo tempo já estava na...
เฮ้ย โอเว่นโอเว่น
Parece que ele não queria arriscar.
ดักไว้ แล้ว โดทำช่องแล้ว
Boa bola!
เฮ้ยยังไม่ส่ง
Bale.
รอรอรอ แล้ว จังหวะนี้
É pra correr.
จังหวะนี้
Recebeu o passe. O cara se posicionou muito bem para receber.
<laughs> ออกเฉย เอาดิ อุ้ย
Bellingham. Hakimi.
ลังแน่น
A marcação se antecipa bem.
สัตว์
Bom, ao menos uma torcida está satisfeita com esse 2-0.
ซูเปอร์เมนดี้อ่ะ พาที่มึงตัวเดียวเลย
Sem dúvida é uma posição bem confortável, mas ainda não é hora de ser complacente.
เคลียร์ก่อน สวย
Tem muita bola para rolar ainda.
สวย
Foi bem na defesa, foi muito bem.
โอ้โห ไม่ทัน ชอบได้อย่างนี้
Hakimi. Domínio de Kanté.
แทงไป
Bola na frente. Olha só quem apareceu ali na defesa.
โดไป ไอ้ฟาว
Que beleza. Hakimi.
กูได้ซูเปอร์เมนดี้
Bola enfiada na corrida.
ว่ะ ซูเปอร์เมนดี้700
Interceptada facilmente.
โคตรสุด อะไรเนี่ย ฮะ
Achou a brecha, bola enfiada.
ซูเปอร์เมนดี้700นะ
E a defesa afasta a bola. Falhou ali na última hora.
ปาด โดทำช่อง
Foi aquele passe maravilhoso, né? Facilitou a defesa.
เฮ้ยลูนาทิกเลย โอ้โห
Ronaldo!
ออกยังไงวะ
Ele estava na cara do gol e perdeu, hein?
ยังมาอย่าง เท
Que fase!
แม่งออกเฉย
A jogada foi perfeita, ele ficou na Cara do gol, mas a finalização.
เสียดายจัดเลย เฮ้ยเปลี่ยนตัวก่อน โดแม่งเล่นดีว่ะ โอเคเบอร์นาโดวะ เนมา ไป ใครดีวะ เนี่ย คาราโชหรือวะ ลิงอัพสักตัว กองหลังเหรอ กองหลังจะเปลี่ยนใครอ๋อไอโดยังไม่ได้เปลี่ยนนี่วะ เอา มาติดดีกว่า เคาน์เตอร์ไว้ เหมือนเดิม ซูเบเบนนี่ก็อยู่ที่เดิม เล่นดีอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนนะ เดี๋ยวแพ้แม่งเสีย เปลี่ยนมากไม่ได้เดี๋ยวมันไม่เข้ามือเป็นเรื่องเลย
Neymar.
มึงส่งเนมาใส่พิวมาละ
Intercepta
กับคาราโช
Bellingham.
ความเร็วปีศาจ
Bola em direção ao Vini Júnior.
จิบพาละเปลี่ยนตัวมากูจะโดนเลย
Vinícius Júnior bateu!
โอ้โห ใช่ไหมยิงคมจ้า
Ele
แต่ยังไม่ขึ้นดีซ้ำทั้งทีแม่ กูจะได้เข้ามาข่าวเนี่ย
Só mais
ต้องรีบเล่นแล้วเดี๋ยวจะไม่ทัน
um golzinho e eles empatam.
อุ๊ย
Um gol
สู้ไว้บาติ
com
นิ่มๆคมจ้า บาติมันคมอยู่แล้วนะ ฮ่าย3-1ว่ะกลับมา 3-1เหมือนเดิม
Pra conta. E agora o time tem 2 a mais.
เบนาโด
Um gol com
ปั๊บซูเบเบนดี้
Boa finalização, Milton.
ลองยกเอง
Bem posicionado para receber o
เชียร์ลีลาเอ้ยเก็บได้
Será que eles vão começar a administrar o resultado?
เฮ้ย โอ้โห
Você sabe que eu não gosto de arriscar, mas pelo jeito a fatura tá liquidada.
ต้องลอง ลิงอัพสักทีวะ
É só não relaxar demais para manter essa vantagem.
ชิบหาย เฮ้ยส่งผิด
Bellingham.
มึงอย่าไปไหนฮะ เขาส่องเลย บังไว้ดิอุ้ยบังไม่อยู่
Subiu e meteu a cabeça na bola.
โอ้โห ดีจะลำหน้า
Não está valendo mais nada.
แม่งจะโดนวะ
Bandeirinha marcou impedimento.
ลูกเมื่อกี้รับไม่ได้ด้วยนะ บอลไม่ข้างมือจัด ซูเบเบนนี่ยังไม่ได้ยิงไง เอ้ยกระตุกแล้วนะกระตุกแล้วนะ
Interceptou bem.
Boa antecipação do cara.
เอ้ยโอ้โห มาอย่าง
Vinícius, lá vem a bomba.
เชี่ยโดนลูกเดิมเลยวะ มึงคือใครเนี่ยยิงกูสองลูกเลยเนี่ย ไอ้ตัวนี้ยิงกูสองลูกนะ
Estádio tremer. Um gol de
วิดีซีอู
Um final
กดกูสองเม็ดแล้วไอ้สัส
tensão com esse gol.
งัดไป
Liso, rápido, ágil.
ชิบหายละ นาทีบ้าอีกอะ
Um deslize momentâneo
นาทีบ้าอีกอะ
sem dó.
Um gol que surge do
มันจะส่ง
Vinícius Júnior bateu!
โอ้โห จะโดนวะ
Cachorro para defender.
นาทีบ้าไม่เอานะ
Hoje é um dos destaques da partida.
ขอกูชนะบ้างเถอะ แพ้มาบ่อยอะ
Lá vem bola na área de novo.
บังไว้ man to man เลยนะ จะได้ เหนียวๆหน่อย ฉันนี่เล็งนานจัด ให้มึงเลยลาแล้วเอา โอ้โหเล่นสั้นเลยครับ
Não jogou na área. Davis! De novo.
โอ้โห อะไรอะมันยาว โอ้ยเฮียเกมไม่ เกมล็อกจัด
Conseguiram!
ฟอนไหนยิงกูใช่เลย
No finalzinho.
โอ้ยเกมไม่โคตรล็อกไอ้เหี้ยดู ซัมเมอร์ ฟอนไหนพ่อมึงยิงได้อะ เหี้ย
Que chuva
เกมไม่โคตรล็อก
Quanta agressividade.
โอ้โหเล่นยังดีสัตว์ มันก็ล็อกเกินไอ้เหี้ย โอ้ มา3,000ทองปลอบใจไหม50อีกอะอะไรอะ ได้แต่50ทองไอ้สัตว์ โอ้ดู แรงกูไปได้สักที อยู่กันตรงนี้อะ โอ้เซ็งเลยวะ